กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวัน ศุกร์ที่6พี่น้องวันศุกร์ที่6เนาะ วันศุกร์ที่6วันศุกร์ที่6กันยา2567พี่น้องนะครับมาพบมาพ้อกับ พ่อใจดี Channel คือเก่าพี่น้องนะครับมาพบมาพ้อกับพ่อใจดี Channel คือเก่าพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิเอาแนวทาง3โตครั้งที่2พี่น้องครั้งแรกหลุดพี่น้อง ครั้งที่2สิเป็นจังใดพี่น้องนะครับให้ตามต่อพี่น้อง สิเฮ็ดอยู่3งวดพี่น้องถ้าบ่ผ่านคือ ปรับปรุงสูตรใหม่จังค่อยสิเอามานำเสนอใหม่พี่น้องนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนวทาง3ตัวพ่อใจดีในเด้อพี่น้องเด้อเข้าหลุด หลุดหรือเข้าบ่ว่ากันพี่น้องอันนี้คือแนวทางเอามานำเสนอพี่เสนอน้อง ให้ พี่น้องพิจารณา ให้พี่น้อง เอาไว้เบิ่ง แนวทาง3ตัวพ่อใจดี สิเป็นจังใดให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้แย่งกันนะพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดได้พ่อใจดีเสียให้แนวทาง3ตัวครั้งที่2นี่มีอยู่4ชุด พี่น้องคือเก่าพี่น้องนะครับอยากฝากพี่อยากฝากน้องเนาะถ้าเข้ามา ถ้าแตกมา บาท แลกพันพี่น้องนะครับ บ่แม่นบาทแลก ร้อยได้บาทแลกพันพี่น้อง พ่อใจดีก็ถึง คิดว่าลองเบิ่ง เอามานำเสนอพี่เสนอน้องเกิดมันแตกขึ้นมาเนาะ เกิดมันเข้ามาพี่น้องนะครับ เฮาก็จะพอได้จับได้บ่ายเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้อง มาเบิ่งมาพิจารณาไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องว่าพ่อใจดี3ตัว4คู่4หางกัน มีหยังแน่ ถึกตาต้องใจพี่น้องบ่นะครับจังไดมักบ่มักพี่น้อง10นิ้วยกขึ้นท่วมหัวเด้อพ่อใจดีขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ จังไดพี่น้องแล้วแต่พี่น้องสิเห็นใจแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเนาะครับเนาะ เข้าหรือหลุดพี่น้องก็บ่เคยว่าเข้าหรือบ่เข้าพี่น้องก็บ่เคยบ่นพี่น้องมีแต่กดไลค์กดแชร์พ่อใจดีก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับแนวทางพ่อใจดีลงไป มีสมาชิก FC ให้กำลังใจพ่อใจดีมากที่สุดเนาะหลายที่สุดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอามาเบิ่งกันพี่น้องแนวทาง3ตัวพ่อใจดี นะครับเนาะมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันได้อพี่น้องเด้อวันศุกร์ พี่น้อง วันศุกร์ วันศุกร์ที่4วันศุกร์ที่4กย67วันศุกร์ที่4กย67ลาวพัฒนา พ่อใจดี นะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับผม พ่อใจดีจะให้4ชุด ฟันให้พร้อมพี่น้องว่าฟันตัวใดเนาะ นะครับ พ่อใจดีสิให้พ่อใจดีสิฟันให้ว่าฟันตัวใดเนาะพี่น้องเนาะหลุดหรือเข่าบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ หลุดเข่าบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางพ่อใจดีเนาะ เอามาเบิ่งพ่อใจดีสิเอาแนวทางตัวใดให้พี่ให้น้องพี่น้องนะครับมาเบิ่งมาพิจารณาพร้อมๆกันได้พี่น้องนะครับ ให้4คู่พี่น้อง4หางเด้อ เป็นกำลังใจให้พ่อใจดีแน่ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดีแน่พี่น้องนะครับ แนวทางพ่อใจดีกับพ่อมีความหวังให้พี่ให้น้องอยู่เนาะ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีให้กำลังใจพ่อใจดีหลายๆพี่น้องเข้ารุดบ่ว่ากันเนาะแต่แนวทางพ่อใจดีให้ มีลุ้น มีนับมีนอกแน่นอนพี่น้องนะครับเอาไปเบิ่งกันพี่น้อง8 9 3นะพี่น้อง6 8 3 3 5 6พี่น้อง นะครับ มักกระจัดได้พี่น้องนะบ่ว่ากันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดชุดสุดท้าย 9 7 2พี่น้องนะครับนี่คือสุดท้ายและท้ายสุดพี่น้อง9 7 2นะครับพี่น้องมักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอพี่น้องนะครับ เลข2ตัวก็อยากฝากพี่ฝากน้องอยู่พี่น้องเนาะครับ2ตัวเนาะ กะบ่รู้ พี่น้องสิ มักบ่ หรือบ่มักนะพี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อใจดีมัก พี่น้อง2ตัว ฟันให้เลยพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวสิฟันให้พี่น้องนะครับ เลข2ตัวเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยว มักหลายดีพี่น้องนะครับ2ตัวนี้มักหลายพี่น้องนะ ตามรักนี่มักสูตรนี่นะพี่น้องแล้วสิให้พี่น้องฟัง ฟันให้เลยพี่น้องเอาง่ายๆฟันให้เลย ฟันเลยพี่น้องนะครับพ่อใจดีฟันเลยพี่น้อง3ตัวตัดเล่นเอาพี่น้องซะ ถ้าสิเรียนนะพี่น้องนะมีเรียนได้มี29 72ที่พ่อใจดีมากนะพี่น้องนะที่พ่อใจดีชอบเด้อ อันนี้ชอบเป็นส่วนตัวพี่น้องชอบเป็นส่วนตัวเด้อ2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ นะ2ตัวนี้ชอบเป็นส่วนตัว29กับ72พี่น้องมักเป็นส่วนตัวเด้อพี่น้องจะตามก็ตามพี่น้องนะสิตามพ่อใจดีก็ตามนะครับ บ่ว่ากันนะครับ เอาพี่น้อง พ่อใจดีจัดให้ได้พี่น้อง ถ้าสิใส่9779พี่น้องก็ใส่ได้เด้อ ตัดให้3ตัวไปเลยพี่น้องถ้าพี่น้องสิเอาแท้ๆนะพี่น้องนะตัดไปอีกเลยก็ได้พี่น้อง97ไปเลย นะครับเอาเต็มๆตัวไปเลยพี่น้องแต่มักสุดๆคือ29กับ72พี่น้องนะครับเอาแท้ๆเต็มๆเลย นะครับ ชอบไปที่29กับ72เด้อ นะครับ ตัวที่สิฟันให้ตัวเดียวถ้าตัดสินใจทุนหน่อยพี่น้องทุนน้อยเนาะ ทุนน้อยฟันไปที่29เลยนะ อันนี้สำหรับคนทุนหน่อยพี่น้อง สำหรับคนทุนน้อยพี่น้องฟันไปที่29เอา พี่น้อง นะครับ มกประแดกแรกสร้างพี่น้องบาทแรกพัน9 7 2 6ประตูลงทุน6บาทได้ 1,000 บาทเด้อ พี่น้อง9 7 2 6ประตู7 2 9 2 9 7อะไรก็สลับกันไปพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่กันแล้วกันพี่น้อง พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีพ่อใจดีก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญพี่น้องความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องเดินทางการเดินทางขอให้ตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ เนาะพี่น้องเนาะมีแต่ความร่ำรวยความจนเคยอย่าเข้ามาก้าวไกลอย่าเข้ามาไกลพี่น้องเอาแต่ความรวย สิ่งดีๆทุกอย่างเข้ามาในชีวิตและครอบครัวได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้แคปหน้าจอพ่อใจดีไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ